เอาล่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Enop Gamer อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในเกม Fatal Frame นะคะ Maiden of Black Water นะคะ โอ้Talling Woman เนาะ Tall Woman นะคะ ตัวเนี้ยเป็นผีที่แบบ ถามว่าน่ากลัวไหม ก็ไม่นะ ถ้าเรารู้จังหวะมันนะคะ แต่ว่าจังหวะจะมีแค่จังหวะเดียวก็คือจังหวะที่มันก้มมานะคะ แต่ตัวเนี้ยคือแค่ถ่ายติดเฉยๆ เธอไม่มีทางออกจากที่นี่ได้นะคะ ที่ผีมันพูดอะเนาะเอานะคะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านที่ไม่มีใครสามารถมาสถานที่นี้ได้นอกจากแบบที่ว่าได้รับเชิญเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเจออะไรกันบ้าง โอ้ซากุยะ นี่คือซากุยะนะคะ ก็คือคาซุยะซาคุยะ ใช่ละคาซุยะค่ะ ซึ่งเป็นเพื่อนของเราเองนะคะ ที่มาที่บ้านหลังนี้ก่อนที่เราจะมานะคะ เขาโทรมาหาเราครั้งสุดท้ายบอกว่าเขาจะแต่งงานแล้ว แล้วเขาจะแต่งงานอะไรกับใคร โอ้ผีแบกลงศพนะคะ มันจะมีท่าพุ่งนะคะ จังหวะ อ้ายได้ไหมโอ้ไม่ได้เร็วไป เร็วไปค่ะ ต้องท่าตะปบอ่ะ ต้องรอนิดนึงนะคะพุ่งมาแล้ว 1 2 3ค่ะ 4 5 6โอ้โห จุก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 ยังไม่ตายยังไม่ตาย 1ค่ะ โอ้เมื่อกี้มันไม่ได้จังหวะเคาน์เตอร์ไง ถ้าจังหวะเคาน์เตอร์มันดังติ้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 งเนาะเอาเลย 1 2เนี่ยเคาน์เตอร์มันมาก 3 4 5ยังไม่ตายอีกเหรอ 6โอ้ตายหมดเลยไปจับดวงวิญญาณกัน500แต้มค่ะนี่แหละค่ะข้อดีของผีเวลาตอนที่ผีอยู่เยอะๆนะคะ เราสามารถทำคอมโบได้เยอะด้วยนะคะ เพราะว่าวงแหวนมันจะมีเยอะมากเลยที่ผีที่ตัวผีนะคะเอาละค่ะ ลืมไปเนาะเราอยู่ในเกม Fatal Frame อะไรนะ Maiden of Black Water นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านล่องหนนะคะ ซึ่งเรามาตามหารุอินะคะ ซึ่งเป็นรุ่นน้องของเราเองนะคะ ซึ่งรุอิได้หายไปจากบ้านนะคะ หลังจากที่มีผีบุกมาที่บ้านเรา ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านล่องหนตามเพื่อที่จะตามหารุอินะคะ ไม่มีอะไรเลย ถ้ามีของ หรือว่าถ้ามีผีมันจะเป็นเงาสีขาวนะคะ มีทีวีที่เปิดไว้ ตลอดเวลาเลยค่ะ ว้าย อะไรเนี่ยถ่ายปุ๊บมาปั๊บเลย สองเคาน์เตอร์ค่ะ อันนี้ผีเดินดินกินข้าวแกงนะคะ ถ้ามันมีมากกว่าหนึ่งอะ ผีตัวเนี้ย ถ้ามันมีมากกว่าหนึ่ง มันจะสามารถเรียกเพื่อนมันมาได้เวลาเพื่อนมันตายอะค่ะ มาแล้ว 1 2 ได้แค่2อะ โดนไม่โดน อ้าย เกือบโดน เรานั่นแหละเกือบโดน อยากได้วงเยอะๆกว่านี้ ไปตั้งหลักก่อนค่ะ ขอให้มันที่เป็นทางเลยเถอะ เรียกผีนะคะ เป็นท่าเรียกผี ไม่ทันอ่ะ กล้องโหลด โอ้ย โดนตะปบ กด X ไม่ทันค่ะ เอาละ ถอย แล้วก็ไปเติมพลังอีกหรือเปล่าเนี่ย ไปเติมพลังแน่นอน กลับมาด้วยพลังที่เต็มเปี่ยม ปุ่มได้5แล้วค่ะ 5ป่ะ โอเค เอาละ ต่อไปเราจะเคาน์เตอร์นะคะ ได้หรือเปล่า ต้องดูด้วยว่าผีมันจะโจมตีเราไหม บางทีถ้าผีไม่โจมตีเรา เราก็ทำอะไรไม่ได้อะ เราตัน 1 2 ค่ะ โอ้ นี่ นี่ โอเค โอ้ยไม่ได้ โอ้ยโดนอีกแล้ว โดนอีกดอกแล้ว เสียดาย โอ้ย ดูสิลูกบอลหายหมดเลย เพราะมันช้าเกินไป นี่ไง ด้านหลัง หนึ่ง ตายแล้ว มาให้จับสักที 500 แต้ม ทุกแต้มมีค่านะคะ ทุกแต้มมีค่า ของนะคะ ฟิล์มถ่ายรูปเอ่ย ยาเอ่ยนี่นะคะ มันจะไปสรุปยอดตอนท้ายๆเกมนะคะ ว่าเราจะได้เกรดอะไร ได้เกรด S บวกไหม นะคะ เพราะตั้งแต่อันนี้มามันเป็นเกรด S บวกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวนดูแถวๆนี้ดิ จะมีผีไหมนะ มีปะ ดูทีวีก่อน ถ่ายรูปทีวีแป๊บนึง มีจูออนออกมาปะ <laughs> โอเคค่ะ ตรงนี้มีน้ำขังนิดนึงนะคะ ตรงนี้โทรศัพท์ โอเค เราตามรุอิไปแล้วนะคะ รุอิเดินไปทางโน้นนะคะ มาดูต่อ รุอิไปทางไหนต่อ รุอิอยู่ในนี้แหละ ไม่ใช่ในนี้นะ ในประตูเมื่อกี้ โอเค มันจะเจอซากุยะค่ะ ถ่ายรูปทันไหม โอเค คาซุยะ คาซุยะ นะคะ หรือแทร็กของเรานี่เอง ตามไป แทร็กเนี่ย บางครั้งมันก็เร็วกว่าคนปกติอีกอะค่ะ นั่นไง เข้าไปในห้องนะ ตามไป มีของไหม ไม่มี ไป เข้าไป นะคะ ต่อไปเป็นห้องสมุดนะคะ ห้องสมุดเต็มไปหมดเลย เราจะดู track เราจะดู track นี่ไปทางโน้น ที่เราตามแท็กนี่ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ เพราะว่าบางครั้งอ่ะ ถ้าเราไม่ตามแท็กเราจะไม่ได้รูปบางรูป นะคะ ว้าว นี่ไง แน่จริงก็ตามมาสิ เอามาพุ่งพาพุ่งค่ะ 1 2 3ค่ะ เรียบร้อย เวลาเดินนะคะ ผีพวกเนี้ย เวลาเดินอ่ะ มันจะเดินตามทางนะ แต่ว่าพอเวลาโดนโจมตีอ่ะ มันจะโจมตีไปตามทางเดินเนาะ แต่ว่าเวลามันเดินอ่ะ มันสามารถเดินทะลุได้อ่ะ นี่แน่ โดนจ้วงเลย เรียบร้อยค่ะ ได้แต้ม 500 แต้มนะคะ นี่ รู้สึกเดี๋ยวจะมี รอยยิ้มอันแสนน่ารัก นี่เห็นไหม Woman looking in นะคะ ก็คือไอ้ Tall Woman เมื่อกี้แหละ Tall Woman นะคะ เธอไม่หนีออกจากที่นี่ไม่ได้หรอก ฮอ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  เอาละ เก็บให้กด เก็บให้หมด เก็บให้หมด อย่า เราต้องเตรียมให้พร้อมนะคะ เตรียมให้พร้อม ตรงนี้น่าจะปลดล็อกว่า ใช่ละ ปลดล็อกละ แต่เราจะยังไม่ไปค่ะ เพราะเราจะต้องตามหา รุอิอยู่นะคะ ซึ่งรุอิ นั้น ใช่เปล่า ถ้า ไม่ได้จะกด ไม่ได้จะกด จะกดดูแท็ก ใช่ รุอิเข้าไปในห้องนั้นเห็นไหม โอเค เราจะเข้าไปหารุอินะคะ รุอิ รอฉันแป๊บนึง เดี๋ยวฉันจะเข้าไป โอ้โอ้ ทำไมมัน ใหญ่จังเลย เดี๋ยวเก็บ อะไรนิดๆหน่อยๆตรงนี้นะคะ อะไรอะ ฟิล์มเหรอ เหมือนฟิล์ม ฟิล์ม 14 นะคะ โอเค ต่อจากนี้เราจะทำการ เปิด ฮะ
Rui.
ลุย
You came for me.
เธอมาหาฉันใช่ไหม แล้วก็โดนดึงค่ะ ดึงไปทะลุไปที่บ้านเลย หลังหนึ่ง โอ้ my god ที่บ้านนี้ที่ไหนเนี่ย นั่น มีคุณยายด้วย เอาละค่ะ ตอนนี้เราทะลุอยู่ที่ไหนไม่รู้นะคะเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหนอ่ะ นะคะ ด้านหลังก็จะมีสมุดเนาะ ขอดูหน่อยเถอะ เอาละ ซาคุยะ คาซุยะค่ะ ฉันไม่รู้ว่าฉัน หรือ จะทำยังไง มาจากที่นี่นะ แต่ว่าครั้งสุดท้ายที่ฉันโทรหาเขา ที่โทรศัพท์ บางทีฉันอาจจะหยุดมันได้ นี่มันคือจุดจบ คาซุยะ เธออยู่ไหน เดี๋ยวเรา มาเจอกันใน part หน้านะคะเพื่อนๆ part หน้านะคะ เราจะเจอลูอิไหม เราจะตามลูอิทันหรือเปล่า แล้วเราจะพบกับอะไรนะคะ ติดตามใน part ที่ 3 นะคะ ตอนที่ 10 นะคะ อย่าลืมนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้พี่นพด้วยนะคะ แล้วเจอกัน part หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อน เพื่อนๆทั้งหลาย